พูดจาสมเป็นนักกีฬาเลย
อะไรนะ
พวกนักกีฬาไม่ทำอะไรอยู่แล้วนี่ ยิงธนูเป็นอย่างเดียวแล้วก็เข้ามหาลัยและหาเงิน ชีวิตง่ายเกิดมาสบายเลยชอบนั่งแช่เฉยๆเพื่อเราบ้าอะไรอยู่ได้
ใครบอกว่าแค่ยิงธนูก็ได้เข้ามหาลัย
ไม่ใช่เหรอ
เลิกโชว์โง่แล้วก็อยู่เฉยๆซะ
นานี้
เอาไงดี ไอตัวนี้มันเป็นบ้าอะไรของมันนะ
คงไม่บ้าเท่านายหรอก
ตลอดนายเนี่ย ของนายเนี่ย ช่องซาน
อนโจล่ะ อนโจ
อ๋อโอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าออกไป ทำไมถึงไม่ฟังกันบ้างเลย
ไอ้เน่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 ไว้ค่อยงอนกันทีหลังเถอะนะ ว่าไงพอใจไหม ตายสิพูดมากจะมัน
ถ้าคุณอากลัวก็รออยู่ที่นี่ได้นะคะ
ลูกอาก็อายุเท่าหนูเลยหล่อซะด้วยนะ เอาไว้อาจจะแนะนำให้รู้จักดีไหม
แต่หนูมีแฟนอยู่แล้วนะคะ
เอา เอาเอาเอา
กดคางลงมาแล้วจากนั้นก็ให้ยืดแขนซ้ายให้สุดแขนอย่ายืดอกมากจนเกินไป
อุ้ย เซ็กซี่สุดๆเลย
Are you serious?
เจ๋งจะตาย ร้องเพราะด้วย จะได้หายเครียด
หากเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอ กันอีกสักวัน
นานี้ ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
ผมต้องขอโทษจากใจที่ทำให้ผู้ชมแล้วก็หลาย ๆ คนต้องรู้สึกหวาดกลัว เพราะว่าคลิปซอมบี้บุกรถไฟใต้ดินของเรา ผมจะขอคุกเข่าเพื่อจะทำการขอโทษทุกท่าน ที่ทำให้ทุกท่านเกิดความเข้าใจผิด พวกเราทำไปโดยไม่ตั้งใจสักที่ไหนล่ะเธอเอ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 อ
ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เด็กเหี้ย